เอาละครับก็สวัสดีโซยแดดชาวแกเมา อยู่กับผมไซเลสหรือถึงสั้นว่าเลสก็ได้ วันนี้ผมจะมาเล่น
หาเก่ง
เล่นแมปอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมมาดูเครื่องยนต์ของ จี ที อาร์ สามสี่
อันแรง
กันคันนี้ก่อนแล้วกัน ก็แต่ง
สุดทุกเข้าเลยครับน้อง
ก็เพมันโหดเกินนะครับน้อง มาเข้าเกมเลยเป็นแบบตรงนี้แล้วกันเข้าเกม รอบต่อไปไม่ช้าหรอกเดี๋ยวก็มาแล้วนะฮะ เอาเราจะไปไหนกันดีระหว่างไปดิฟกับไปเหินฟ้าสไตล์ของไซเรสสักทีเฮ้ย แม่เจอรถปอดทั้งทีต้องแรงหน่อยแล้วคน ไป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 ชนตีชนไปชนไป เอาเอาเอาโยกซ้ายโยกขวามาแล้วครับตอนนี้ ประเทศกับรถเอาเอาดิฟดิฟดิฟ ดิฟไปเลยชะภาพ ทำไมตอนนี้คนชนดีครับน้องๆสายชนมาแล้วครับชนนี่ครับแหกแหกเอาเอาตามไปเฮ้ยเชียดโอ้โหชนอีก เออเฮ้ย เฮีย เดี๋ยวเดี๋ยวดูกูดูใหม่อีกทีหนึ่งไม่แน่ใจ เฮียทุกคน โอ้โห มันยังขาวใสเป้งไม่มีอะไรร่องรอยเลยนี่ มันคงกระทนจังทุกคน ไม่เป็นไรเลยสมแล้วที่เป็น จี ที อาร์ อาร์ สาม สี่ของเรานะจ๊ะ ถ้า อาร์ สามห้า นี่มันแหกไปแล้ว เฮ้ยดิฟแรงทุกคนดิฟดิฟ มัวแต่โม้ไงว่า อาร์ สามสี่แรงสุดท้ายดิฟหลุดโค้งไปเลยโอ้สาภาพไม่ไหวเลย เออมาถึงที่หมายแล้ว อืม ทำไงดีอะไหนๆก็มาแล้วนะ เฮ้ยดี อืม เดี๋ยวเราต้องถอยหลังก่อนโอ้ กูโม้อย่างเท่ว่ารถไม่เป็นหรอกตอนนี้ ไม่ไหวละ
สภาพ
เอาอะไรไปได้ก่อน เออ เจงมา เราต้องปรับ อืมอันนี้อะไรเนี่ย ผมกับระบบเองมากเลย อันนี้เออไม่ใช่มันปรับสี อืมนี่ปรับ อันนี้แบ็คเออนี่ไงเนี่ย ปรับความเร็วอัตโนมัตินะทุกคน นี่รถรถคันนั่งห้างของไซเลสเราก็ เอาวิ่งอะเบิร์นเครื่องเลยตอนนี้ นี่ เทอร์โบแตกรัวๆทุกคน แตกแตกแตกเอาแตก แตกรัวรัว แรง ไม่มีใครจ้าเหมือนพี่แล้วไอ้น้อง พี่นี่หล่อสุดแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อินเมอร์มันคนละเรื่อง เข้าใจปะมีอินเนี่ยต้องมีรูแปงคราวนี้รูแปงวัดซิ่งรถ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะคราวนี้ครับซิ่งไปครับจังหวะนี้ SCIRED SCIRED เอาไงครับเหินฟ้าไปแล้ว ตกครับตกตกอ่ะ แหกไปแล้วครับทุกคน เอาล่ะครับทุกคนก็อยู่กับโลแปงคอลอมวันนี้เราจะไป ไหนดีใน map ของเมืองเราแล้วก็ปรับคืน กับขับปกติเฮ้ยมันมี map หลายๆเมืองนะครับตั้งแต่ผมเล่นมามันจะเป็น แต่ว่า map ตัวเกมแท้จะมีเพิ่มอีกเมืองนึงแต่นี่มันเป็นเกมเวอร์ชันเก่าอยู่เลยเห็นภาคเถื่อนมีเงินเยอะๆนะครับ จะไปบ้านเราดีไหมทุกคนบ้านก็อยู่ไกลๆไปไหนดีระหว่างเมืองคำๆกับเมืองนี้กับเมืองนั้น เฮ้ย มีแท็กซี่ แอบมีแท็กซี่ด้วยเว้ย เดี๋ยวเราถอยก่อนนี่ไปซ่อมมาแล้วฮะ มาซิ่งไปเลยทุกคน มาฮะเราลูกศิษย์อะไรนักแข่งระดับโลกอะไรวะ ทางในฟาสเก้าอะแล้วดอมินิกโทเรโต้พาวเกอร์อะไรอย่างงี้เออพี่ดอมพี่ดอมเราพี่ดอมแต่ว่าเราขับรถใครไม่รู้พี่ดอมเขาขับดุกนะฮะเนี่ยแท็กซี่ตรงเมืองเนี้ย ไม่ไกลไม่ไกลนะฮะแล้วก็ขับไปเลย แล้วหน้าผมเอาดุกมาแล้วกันนะทุกคนเราจะเป็นดอม โทเรโต้ดอมินิกโทเรโต้กันกันเฮ้ยตอนนี้ผมขับอะไรของผมเนี่ย เอา ติด อ๋อ เอาเอา เออ โอเค เขาไปแบบงงๆนะฮะออกมาได้ไงไม่รู้ ไปอ๋อเกมแหลก ในไงเพลงก็อยู่ตรงนี้นะฮะ มาเลยเจ๊เจ๊เป็นผู้หญิงใช่ไหม จะไปส่งตรงไหนเอ่ย เจ๊ ผมไม่ไปส่งจดหมายก่อนนะกันผมจะพาเจ๊เขานะฮะไปซิ่งก่อน ว่าเจ๊เขาจะพร้อมหรือเปล่านะครับผมจะให้เขาเสีย เสียทั้งค่าโดยสารแล้วก็เสียทั้งค่าซ่อมรถผมด้วยนะครับอืมได้กำไรเยอะนะฮะ ไปเจ๊เราไปซิ่งกันดีกว่าเจ๊น่าจะพร้อมนะนี่คือสะพานไปทุกคนมอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์อ่ะเออชนไปละ ชนไปละชนไปละ นี่ที่หมายเราพาเจ๊มาเหินฟ้านะฮะจะได้แบบอะไรวะ อืมรู้ใช่ไหมล่ะเจ้าติปติปเพิ่มว่าผมดิฟเก่งหรือเปล่า หยอกเอาค่าซ่อมรถเพิ่มนะฮะหากำไรง่าย ไม่ขาดทุน แต่เขาจะให้กูออก <laughs> ไปถึงที่หมายแล้วนะฮะ ชิป อืม เออ ถอยหลังมาอย่างงี้เจ๊เจ๊พร้อมไหม
โอ้ยใจพร้อมอยู่แล้วมึงจะบิดอะไรก็ผิดเลย
โอเคนะเจ๊ อ่านี่แล้วก็เบิ้ลฉบก่อนเทอร์โบแตก เห็นเปล่าแตกไปเลย เออ กับเบิ้ลไปดิครับน้องๆนี่ครับเจ๊ต้องอยู่นะผมแบบแบบ สุดเลยครับคราวนี้ครับไซเลสเผินฟ้าไปแล้วนะฮะ เป็นไงทุกคนเป็นไง เออ เออ เออเอออะไรเนี่ย เออ อะไรอะทุกคน สภาพ ผมมาเกิดใต้ดิน ว่ามันนี่มีผีแหละอืม อยู่ดีก็ตกใต้ดินเฉยเลยโอ้สภาพพื้นดินมันไม่แข็งแรงเลยอ่ะ ไม่ไหวเลย โอเคไปส่งเจ๊เขาเหอะเจ๊เขาเริ่มบ่นกูแล้วล่ะเอาจากนี้ก็ขับไปแบบอืม เจ๊ครับเจ๊ต้อง จ่ายเงินให้ผมเยอะๆแหละเอาก็ใกล้ๆเหมือนโรงงาน ไป ชุบ เอ้า อะไรอะไรโหอะไรอ่ะสภาพได้สามร้อยหกสิบแปดกูซิ่งเกือบแทบตายกูทั้งไม่เหินฟ้าอะไรเนี่ยทุกคนผมดิฟเกือบจะหลุดโค้งได้แค่เนี้ยโอ้โหไม่ไหวเลยสภาพ เฮ้ยแต่ก็อย่างนี้ได้เงินหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งพันแปดพันหนึ่งร้อยโอ้ย ช่างแม่งอะทุกคนโอ้โหดีไปซิ่งแทบตายเลยแค่สามร้อยหกสิบแปดสภาพไม่ไหวเลย เออ ไปดีกว่าทุกคน ไปไป อะไรวะเพลงอะไรวะเอ้ย อืม ก็จะโมรับเจเข้าหน่อยละกัน เจครับบีบแต่เลยกันบีบแต่บีบแต่ไงวะ เออแต่มันแดนนะทุกคนแต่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  อ่ะบีบโจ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  โจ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  เอ้าแล้วเจ๊เขาก็ไม่ขึ้นเลยอยู่ดี เรียกทำไมเรียกกับพ่องมึงอ่ะกูยืนอยู่ทั้งคนโอ้เย็ดแม่ ไม่เห็นเลยเหรอ อ่ะครับไปก็ได้นี่นี่ดิฟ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 มาเลย เย็ดแม่กูบีบแต่แต่ไม่มาไอ้สัตว์เอ้ย ไป ไปไป เออเย็ดแม่ไม่มานะพาไปส่งแล้วกัน โอ้อะไรวะ ไม่ไหวเลยอ่ะ อืม ถักไกลแค่ไหนฉันก็จะไป ไปไปให้สุดทาง จะไปไม่ใช่เพลงไปสแลมไม่ใช่ไปสุดขอบฟ้า ไปส่งที่อู่นั้นใช่ไหมฮะ ไปแล้วดิเย็ดแม่จะไปรออะไรเรา เราพยายามขับให้แบบ เดี๋ยวไรชีวิตจริง ขับแบบ first person มุมมองคนที่หนึ่ง ผมเห็นพ่อแม่ทุกคนขับอย่างนี้แล้วแบบ ว่าแบบเราขับได้หรือเปล่านะว่ามุมมองมันกว้างไงทุกคนเออ ผมขับที่หลุดโค้งก็บอกเลย นะฮะ อืมเออก็ได้อยู่นะ โอ้โหพูดไม่ทันคำมันเริ่มพุ่งไปไวแล้วขับช้า กำลังเติมพลังนะฮะทุกคน โอเค ส่งได้อะไรเออเจนี้ไม่ขี้เหนียวเหมือนเจ๊คนนั้นเว้ย มาเล่นพวงมาลัยบ้างทุกคน นี่นี่พวงมาลัยแต่ก่อนผมเล่นเซียนนะพวงมาลัยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นคือแบบฝีมือตกไปเลยอ่ะเออ ดูเลี้ยวดิ เอ้ย แท็กซี่ด้านหน้าเหรอ อู้ดี ไปส่งเฮียกันดีกว่า คราวนี้เป็นตาลุงคนแก่ๆ ไป อืม มาตรงนี้แล้ว ก็เลี้ยวกลับไปเลยสิจ๊ะ ไปส่งตรงไหนเอ่ย มา ผมจะไม่เล่นเลย เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนตอนนั้น ตกแบบงงเลยเว้ย เออ เอ้า ใกล้ๆนี่ว่ะทุกคน มันเริ่มแปลกๆแล้วนะ เออ ได้แค่สั่งมาเออใกล้ๆก็ได้แค่นี้เอง แต่ว่าเจนั้นแม่งไปส่งตั้งไกล ได้แค่นี้อ่ะ เออ นึกว่าจะได้แบบค่าอะไรเพิ่มอ่ะ ออกดีกว่าทุกคน ไม่มีอะไรทำละ หากไงก็ต้องฝากกด subscribe หรือกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เลสด้วยนะครับ เผื่อพี่เลสจะได้ ดูแบบว่าปล่อยคลิปมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ